แห่งชาตินะ
อันเนี้ยแปลว่ามันเป็นเงินค้างท่อ
และปีหกห้านะ ใช่ฮะ
เออ
ที่ประยุทธ์ไม่ยอมอนุมัติไงแล้วประวิตรก็มาทะลวงท่อให้หรือเปล่า
อืม
เออ
ใช่ไหม
ไอ้ที่เป็นปัญหากันน่ะ สองหมื่นเจ็ดพันล้านน่ะ
อ่า
อืม
ที่ทำให้สปสชมีปัญหาถูกไหมพี่เก๋แขก
ใช่
ใช่
เข้าใจถูกป่ะอันนี้
นะฮะ
ถูก
แขกไม่มีความรู้นะแขกถาม
ถูกถูก อืม
เออ
แล้วก
ประเด็นคือมันไม่ใช่งบหกหกด้วยไง
็
มันเป็นงบปีหกห้าไง
มันมันเป็นงบปีหกห้าที่เหลือค้าง
แปล แปลว่า
ที่มันนี่มันมันกันยาแล้วนะเนี่ยที่คุณคุณคุณต้องอนุมัติมา
ท่ออยู่ อ่า
คืออันนี้เราต้องขอบคุณประวิตรป่ะ
ตั้งแต่ ใช่
เออ
ว่ามาปลดมาปลดปล่อยของพวกนี้ที่มันโดนกักเอาไว้อะ
เออ โดนกักเอาไว้เนี่ย
เยอะนะค่า
นะ
อืม
ตอบแทนบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขหมื่นกว่าล้านน่ะ
อืม
บรรเทาผลกระทบค่าไฟ เก้าพัน กว่าล้าน
อืม
เอออันนี้แขกสงสัยคุณผู้ชมสารภาพว่าไม่มีความรู้
อ่าเฮ้ยพี่เก๋แต่ผมอยากรู้ไอ้เนี่ยมันคืออะไร
งง
มาตรการด้านพลังงานทางภาษีที่ทำให้รัฐสูญเสียการจัดเก็บรายได้ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาทนี่คืออะไรฮะ
น่าจะเป็นพวก
ไม่รู้
สองหมื่นกว่าล้านเลย
กองทุนน้ำมันอะไรพวกนี้ป่ะที่ไปลดภาษีสรรพสามิตป่ะ
เหรอ เออ
มีการสรุปตัวเลขการอนุมัติงบของพลเอกประวิตร
ค่ะ
อ๋อ
วงษ์สุวรรณนะครับ
ป้อมทะลุเป้าเนี่ยนะฮะ
โดยประชาชาติธุรกิจเขาตั้งชื่อว่าป้อมทะลุเป้าว่าการที่พลเอกประวิตรนั่งหัวโต๊ะครม.ประชุมมาเพียงแค่สามครั้ง
นี่
งบประมาณที่พลเอกประวิตรอนุมัติรวมกันทั้งสิ้นแล้วนะครับกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทด้วยกัน
โอ้โหนะฮะ
ทำงานมีประสิทธิภาพรวดเร็วมากค่ะ
ใช้จ่ายเงินแบบไม่อั้น ครม.นะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหานะฮะ เป็นนัดแรกที่นั่งรักษาราชการแทนนะฮะ มีงบ สาม รายการคิดเป็นเงิน หกพันสามร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทนะฮะ ก็มีเรื่องซ่อมแซมถนนอะไรทำนอง ค่าตอบแทนอสมและอสสอีก ครม.หก กันยานะครับ อนุมัติ แปด รายการวงเงิน แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท
อืม
นะฮะ แล้วก็น่าสนใจมากนะพี่เก๋ ยกตัวอย่างนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาความสงบ
อืม
การดูแลความเรียบร้อยในการชุมนุมนะฮะ ใช้จ่ายแก้สถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงในช่วงของโควิดทำนองนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็มีเรื่องการบริหารจัดการน้ำ
อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย เออ
<laughs> และครม.สิบสาม
อืม
กันยาอนุมัติ สิบ รายการ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยหนึ่ง ล้านบาทนะครับ
แต่แต่
อุดหนุนเด็กแรกเกิด
แต่มันน่าสนใจนะมันมีสิ่งที่ จะทำให้เราเห็นว่าตอนสมัยพลเอกประยุทธ์เป็นนายกอ่ะทำไมงบพวกนี้ ช้าเช่น งบเอ่อปรับปรุงซ่อมถนนที่อยู่ในความรับผิดชอบของอปท
อืม
อปทนี่เป็นเป็นท้องถิ่นนะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
แล้วค่าตอบแทนอสมค่ะพี่เก๋ ที่คนละห้าร้อยบาทต่อเดือนน่ะ
เออเออ
มันมาตกค้างอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอันนี้เราเราเอาอคติ
อ่า เอา
ออกไปก่อน
ที่มีต่อประวิตรออกไปก่อนนะแต่เรื่องร้อยกว่าล้านที่เอาไปจัดการม็อบนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ไปก่อนนะ
แล้วเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดอะตั้งเก้าร้อยสามสิบสามล้านอะอัน
เออ
อืม
นี้คือตกค้างมาจากเมื่อไหร่ใช่ไหมคะสำนักงานกองทุนหมู่บ้านเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าล้าน
คาอยู่ไหม อืม อ่า
เหรอเมื่อก่อนไม่ได้อนุมัติเหรอ
อืม
อืม
หรืออะไร
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเอ้ยโทษนะฮะอ่าสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสองล้าน
เนี่ย
โครงการค่าบริการสาธารณสุขภายใต้
อันเนี้ย
นี่สองหมื่นเจ็ดนะ
หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะ
อันเนี้ยแปลว่ามันเป็นเงินค้างท่อ
และปีหกห้านะ ใช่ฮะ
ที่ประยุทธ์ไม่ยอมอนุมัติไงแล้ว
เออ
อืม
ประวิตรก็มาทะลวงท่อให้หรือเปล่า
เออ
ใช่ไหม
ไอ้ที่เป็นปัญหากันน่ะ สองหมื่นเจ็ดพันล้านน่ะ
อ่า
อืม
ที่ทำให้สปสชมีปัญหาถูกไหมพี่เก๋แขก
ใช่
ใช่
เข้าใจถูกป่ะอันนี้แขก
นะฮะ
ถูก
ถูกถูก
ไม่มีความรู้นะแขกถาม
อืม
เออ
แล้วก
ประเด็นคือมันไม่ใช่งบหกหกด้วยไง
็
มันเป็นงบปีหกห้าไง
มันมันเป็นงบปีหกห้าที่เหลือค้าง
แปล แปลว่า
ที่มันนี่มันมันกันยาแล้วนะเนี่ยที่คุณคุณคุณต้องอนุมัติมา
ท่ออยู่ อ่า
คืออันนี้เราต้องขอบคุณประวิตรป่ะ
ตั้งแต่ ใช่
เออ
ว่ามาปลดมาปลดปล่อยของพวกนี้ที่มันโดนกักเอาไว้อะ
เออ โดนกักเอาไว้เนี่ย
เยอะนะค่า
นะ
อืม
ตอบแทนบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขหมื่นกว่าล้านน่ะ
อืม
บรรเทาผลกระทบค่าไฟ เก้าพัน กว่าล้าน
อืม
เอออันนี้แขกสงสัยคุณผู้ชมสารภาพว่าไม่มีความรู้
อ่าเฮ้ยพี่เก๋แต่ผมอยากรู้ไอ้เนี่ยมันคืออะไร
งง
มาตรการด้านพลังงานทางภาษีที่ทำให้รัฐสูญเสียการจัดเก็บรายได้ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาทนี่คืออะไรฮะ
น่าจะเป็นพวก
ไม่รู้
สองหมื่นกว่าล้านเลย
กองทุนน้ำมันอะไรพวกนี้ป่ะที่ไปลดภาษีสรรพสามิตป่ะ
เหรอ เออ เป็นไปได้อ่า
อ่าอาจจะเป็นตรงนั้นก็ได้อ่า โอ้
นะ
นี่เราหารือกับคุณผู้ชมแล้วนะว่าเราเจอตัวเลขนี้เรางงนะ
เออ
เออ
ว่าอ้าวแล้วทำไมที่ผ่านมาตอนที่ประยุทธ์เป็นนายกทำไมเงินพวกนี้ไม่ถูกอนุมัติอ่ะ
โครงการเหล่านี้โครงการเหล่านี้ไม่อนุมัติแล้วก็ไม่มีข่าวออกมาด้วยนะ
เพราะว่า แล้วมันเป็นสิ่งที่ต้องจ่ายไงไม่ใช่
อืม
อืม
สิ่งที่เขามาเพิ่งมาขอเมื่อวันซืน
อืม เนี่ยโครงการหาเครื่องสูบน้ำ เพิ่งมาอนุมัติกันตอนนี้ตอนนี้น้ำท่วมน้ำแล้งไปขนาดไหนแล้วเนี่ย
โอ้โหมันท่วมไปแล้วอ่ะ
อืม
นะ
เออ แปลกมาก
นะฮะ
นะครับ ก็อ่ะก็อย่างน้อยนะครับป้อมทะลุเป้าก็แสนเจ็ดหมื่นล้านบาทก็ถือว่าน่าจะทะลวงได้ระดับหนึ่งเนี่ย
เออ นะ
ค่ะ
งบค้างท่อที่ค้างอยู่
โอ้แต่พี่เก๋ลองคิดดูนะ กระบวนการราชการบางอย่างที่ต้องจัดซื้อจัดจ้างกระบวนการจ่ายแล้ว จะเลทไปอีก
อืม
ก็ที่มีมีปัญหาอสมไม่ได้เงินกับบุคลากรทางการแพทย์ไม่ได้เงินจำได้ไหมช่วงโควิดอ่ะ
เห็นใจนะ อ่า
จำได้อืม
นะ
แล้วเราก็เพิ่งมาเห็นเนี่ยว่างบเพิ่งอนุมัติอ่ะ
มันเพิ่งออก
อืม ไปดูตัวเลขเศรษฐกิจไทยกันบ้างดีกว่านะครับธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียหรือว่า เอ ดี บี มีการปรับลดเป้าหมายการเติบโตเศรษฐกิจไทยถ้าดูเฉพาะในปีนี้นะครับ เอ ดี บี ตั้งเป้าไว้ว่าเศรษฐกิจไทยจะโตเพียงแค่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่ารั้งท้ายใน
โอ้โห
อืม
อาเซียนนะครับแล้วก็ในปี หกหก นะครับเศรษฐกิจไทยจะเติบโตเหลือเพียงแค่ สี่จุดสอง จากเดิมที่คาดว่าจะเติบโต สี่จุดห้า ปีนี้เนี่ย อินโดจะโต ห้า
มาเลเซีย หก ฟิลิปปินส์ หกจุดห้า สิงคโปร์ สามจุดเจ็ด และเวียดนาม หกจุดห้านะฮะ
โอ้โหฟิลิปปินส์กับเวียดนามโต
ฟิลิปปินส์นี่น่าสนใจมากนะ
เยอะมาก
ตอนนี้พุ่งเหลือเกิน
เออ
เออ
แล้ว investment ลงไปหาเขาอินโดนีเซียเนี่ยเม็ดเงินลงทุนก็พุ่งไปหาเขาเวียดนามก็โตคือมันมี เอฟ ดี ไอ อ่ะ
ใช่ไหมเข้าไปบอกแล้วไงมันไม่เคยลดนะฮะเวลาคุณบอกว่าคนอื่นเขาเดือดร้อนหมดไม่ครับคนอื่นเขาไม่ได้เดือดร้อนมึงนั่นแหละครับเดือดร้อน
พุ่งไปหาเขาโดยตรงอ่ะ อืม
นะฮะ
นี่เราเรารั้งท้ายเลยเหรอเนี่ยใน
ล้างท้ายฮะ
ล้างท้าย
ในบรรดาประเทศรุ่นรุ่นเดียวกันน่ะเรา
ใช่ใช่
ใช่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 อะอะ
แขกถือว่ารุ่นรุ่นเดียวกันนะฟิลิปปินส์อินโดไทยมาเล
อันนี้ที่เราเราคุยกันเราเราเรื่องอาเซียนหก
เขาเรียกว่าพวกก่อตั้งไง อ่า
ใช่เออ
เออ
นะฮะ
นั่นแหละเราล้างท้ายเข้าไปแล้ว
ล้างท้ายนี่วันนี้ก็มีข่าวใช่ไหมโหเวียดนามมีข่าวทุกวันเลยนะตอนนี้โรงงานเลโก้ลงทุนไม่รู้กี่หมื่นล้านก็จะไปลงทุนที่เวียดนามเรียบร้อยแล้วก็คำอธิบายดีมากเลยนะของเจ้าของโรงงานของบริษัทเลโก้บอกเขาไม่ได้ไปเพราะแรงงานราคาถูกแต่ไปเพราะว่า
skill
สิงคโปร์เนี่ยมันเออโทษมาเลเซียเนี่ยมี skill ไม่พอพี่เก๋ ในแง่ของต้นทุนการขนส่งโลจิสติกค่าไฟฟ้ารวมไปถึงการ
ไฮเทคอืม
access ตลาดอื่น
อืมเนี่ยแล้วบ้านเรามีไหม
อืม เนี่ยผมพูดมาสักห้าหกปีแล้วมั้งว่านี่มันเป็นสิ่งที่คุณต้องคิดนะนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำนะ
ใช่ จำได้เพราะว่าจัดรายการกับอาจารย์วิโรจน์มาห้าหกปีก็ฟังเรื่องนี้มา
เออ
ใช่เราเรา
ทุกสัปดาห์
ใช่ไหม
คุยเรื่องนี้เรา
เลยอ่ะเออ
ถามว่าพอคุณพอคนเหล่านี้ทำรัฐประหารมา เอฟ ที เอ เราก็ชะงักหมดถูกไหมครับเอฟ
อ่า
ที เอ กับ อี ยู ก็ไปไม่ถึงไหน
แล้วพี่เก๋อย่างน้อยนะรัฐประหารเสร็จหมดแล้วเนี่ยเลือกตั้งมาเนี่ย มันควรตั้งแท่งรอและเร่งทำ
เราแคร์เวทีโลกที่ไหนเราแคร์โลกที่ไหนที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
เออ วันๆสนใจแต่อะไรแล้วก็จุรินทร์ก็ออกไปโม้ว่าจะทำมินิ เอฟ ที เอ โทษนะครับมันง่ายขนาดนั้นคุณก็ทำมาให้มันเสร็จมาตั้งนานแล้วดิ
อืม
เอฟ ที เอ จริงยังไม่ได้ทำจะไปทำมินิ เอฟ ที เอ ขำว่ามีแต่สร้างวาทกรรมเป็น
อืม
คือ
อืม
วันๆแล้วก็ไม่
มัวแต่แบบใช้พลังงานไปกับการรักษาอำนาจตัวเอง
นั่นแหละฮะ
ใช่มันก็เลยทำให้เนี่ยฮะเรากำลังถูก ทิ้งไว้ข้างหลังนะครับ
นะฮะ
คือคุณบอกว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนี่ไงครับเราอยู่ข้างหลังเลยนะครับ
เราจะอยู่ข้างหลังนั่นแหละฮะ นะฮะแล้วไม่พอพี่ค่าเฉลี่ยเงินเฟ้อในภูมิภาคเนี่ยอยู่แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะในขณะที่เราเนี่ย
แปด
โดยค่าเฉลี่ยแปดแล้วทุกอย่างเนี่ยแย่มากกว่าคนอื่นประมาณเท่าหนึ่งอะอัตราการเติบโตก็แย่กว่าคนอื่นเท่าหนึ่งด้วย
เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเพราะเราจะเป็นคนที่อยู่ข้างหลังสุดเอง
นะฮะ
ใช่
คราวหลังเนี่ยนะฮะผมเกรงว่าเวลาเราจะอ่านอะไรเนี่ยเขาจับเราไปกรุ๊ปกับพวก C อ่า
ซี แอล เอ็ม บี ทีแล้วไงฮะ
ซี แอล เอ็มวี ที แล้วไงแล้ว V ก็อาจจะรอดแล้วนะ
ใช่
อืมใช่
V หนีแล้วนะเพราะว่าคุณไปดูตัวเลขเนี่ย
C
V มันวิ่งใกล้เข้ามาประชิดเราขึ้นไปทุกวัน
ใช่ ใช่
อืมเราดูถูกเขาไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้คือ infrastructure เราหลังท้ายแล้วค่ะ
นะ
อืม infrastructure แล้ว
มีมีแต่เพื่อนพม่าที่จะใกล้เคียงนิดนึง
วิธีคิดก็เหมือนกันเนี่ย
อืม
อ่า
ฮะก็กดคนไปเรื่อยๆเหมือนกันไม่ต้องทำอะไร
เออ อันนี้เศร้าจริงๆนะฮะกับพลเอกประวิตรก็รับปากว่าครับครับครับเดี๋ยวจะไปคุยให้แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วก็บอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยมีหน้าที่ดูแลค่าเงินนะกระทรวงการคลังไม่สามารถกำหนดแนวทางได้แต่อาจจะแสดงความเป็นห่วงกรณีที่อ่อนค่าเร็วไปหรือไม่กระทบอะไรบ้างนะฮะ
ครับ อืม
เพราะด้าน supply เราดูแลเต็มที่ขณะที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยต่างจากดอกเบี้ยในสหรัฐธนาคารแห่งประเทศไทยติดตามรายงานตลอดก็ไม่พบการเคลื่อนย้ายเงินทุนมากจนผิดปกติ
มันก็ไม่มีมัน
ก็ตอน สี่สิบ เขาก็อย่างนี้แหละฮะมันไม่ผิดปกติหรอกครับจนมันเจ๊งชิบหายกันไปหมดแล้วล่ะฮะ
เออ แต่คราวนี้เนี่ยทุกคนก็ให้ไปจับตาดูว่าการบริหารเงินสำรองของแบงก์ชาติเป็นอย่างไรด้วยนะ
อืม
นะฮะ
มีคนตั้งเริ่มตั้งคำถามแล้วว่ามัน
ค่ะอืม
เริ่มลดลงอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่นะครับ
ใช่แล้วก็บอกว่าเรายังอันดับสิบสองคือประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะฮะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ตอนตอนยุคก่อนหน้านั้นเราก็อยู่ในอัตราที่แข็งแกร่งมาก
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้น
แต่ประเด็นคือชุดนโยบายต่างๆในการบริหารการเงินของคุณเนี่ยมันทันสมัยพอที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
อืม
อย่างรอบที่แล้วชัดเจนมากก่อนหน้านั้นเป็นสิบปีนะพี่เก๋โลกเขาใช้ระบบอัตราแลกเปลี่ยนแบบยืดหยุ่นแบบ
เอ่อ float
ลอยตัวแล้ว float แล้วเรายังใช้แบบคงที่อยู่เลย
ตะกร้าเงิน อืม
ใช่ไหมคุณก็เลยเจ๊งไงเพราะว่า
ครับ
วิธีคิดคุณมันยังไม่อัปเดตไปพร้อมกับโลกอ่ะ
อืม
คุณยังรู้สึกว่าอยากปกป้องนักลงทุนไทยโดยค้ำไว้ที่ยี่สิบห้าบาทอยู่
คือคุณอาคมเขาเขารู้หรือเปล่าว่าเขา
แล้วก็เอาเงินทุนสำรองไปโปะจนเจ๊ง
job description เขาคืออะไรอะ
ประเด็นคืออย่างนี้พี่มันไม่ใช่คนแข่งขันเข้ามาประเด็นคือ
นี่
คุณอาคมด้วยความเคารพนะแกอาจจะเป็นคนเก่งนะแต่ผมว่าแกหมดไฟแล้วอะ
เหมือนทำงานเช้าชามเย็นชามปะ
ทั้งหมดนี่คือพลเอก พลเอกประยุทธ์ไม่หาใครไม่ได้แล้วอะก็เลยไปกวักมือเรียกมาก็อะ
ใช่อย่าลืมนะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยควรเป็นคนนายแบงเกอร์อย่างปรีดีดาวฉายเข้ามาใช่ไหมแต่คุณปรีดีก็อยู่เพียงแค่ไม่ถึงเดือน
อ่า
แล้วก็หาใครไม่ได้คุณปรีดีลาออก แล้วก็ไปหยิบคุณอาคมกลับเข้ามา
อ่า
ใช่ไหมซึ่งคุณอาคมก็ก็เป็นเป็นข้าราชการอ่ะ
เหมือนเข้ามาอย่างเสียไม่ได้
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็เป็นอย่างเสียไม่ได้ แล้วก็เป็นพอให้พ้นไปวันๆ แล้วก็รอเวลาหมดวาระงี้
อืม
อืม
ความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏงี้
อืม
ทั้งๆที่สมัยเป็นเลขาสภาพัฒน์คุณอาคมเป็นคนที่เก่งและไบรท์มากนะครับ แต่ว่าพอมาอยู่ในองคาพยพแบบนี้ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร
อ่า เอออันนี้ก็อีก factor หนึ่งทำงานกับพลเอกประยุทธ์มันต้อง
เออ
คือคือเท่าที่แขกฟังเท่าที่แขกอ่านที่คุณอาคมให้สัมภาษณ์แขกนึกไม่ออกเลยว่าคนคนนี้เป็นคน
เป็น หญิงหญิงแบบเนี้ย
bright และคนเก่งได้ไง ก็ดูปัจจัยภายนอกภายในอ่ะเดี๋ยวดอกเบี้ยสหรัฐมันคงที่แล้วก็ค่อยปรับฐานใหม่อะไรอย่าง
เมื่อก่อนแกค่อนข้างขึ้นชื่อว่าเป็นคนไบรท์มากนะ
ใช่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 
เงี้ย
แกขึ้นชื่อว่าเป็นคนแบบค่อนข้างไอ้นี่เลยล่ะก็แปลก
อืม
แล้วความ bright นั้นหายไปไหน
ใจ
อืม
ถูกพลเอกประยุทธ์ดูดเข้าไปฮะ
อืม อืม
แต่พลเอกประยุทธ์ดูดความ bright ไปก็ไม่ได้ทำให้พลเอกประยุทธ์
ไม่ได้ทำให้พลเอกประยุทธ์ไบรท์ขึ้น
bright ขึ้นมานะ
อืม อืม ครับอ่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสามสิบเจ็ด บาทกว่าเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็คืนนี้คงต้องรอดูกันต่อว่าจะอ่อนค่าไปอีกหรือ
โอ้โห โอ้โหลงทุน
ค่ะ
ไม่หลังการประชุมเฟด
ลงทุนทำธุรกิจพูดเลยฮะปวดหัวมากว่าต้นทุนทุกอย่างมันที่เราสินค้านำเข้าขึ้นมามัน
อืม อืม แพงหมดเลย
พุ่งขึ้นไปหมดเลย
ใช่นะครับ